ตำรวจสืบสวนนครบาลสามได้จับกุมขบวนการฉ้อโกงหลอกพนันกำถั่วนะคะ ขณะที่ผู้ต้องหาสารภาพก่อเหตุมานานกว่า สิบ ปี มูลค่าความเสียหายกว่า สิบ ล้านบาท โดยตำรวจพบว่ามีเครือข่ายมากกว่า หนึ่งร้อย ราย นายสรกฤษศิลมัตถูกตำรวจสืบสวนนครบาลสามจับกุมได้ พร้อมของกลางอุปกรณ์เล่นพนันกำถั่ว หลังมีผู้เสียหายแจ้งความว่าถูกนายสรกฤษและพวกที่ยังหลบหนีอีกสองคน ชักชวนให้เล่นการพนันกำถั่ว ที่บ้านพักย่านมีนบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สูญเงินกว่า ห้าแสน บาท โดยพฤติกรรมของคนร้ายจะเข้ามาตีสนิทด้วยการอ้างว่ามีนายทุนต้องการซื้อบ้านให้ภรรยาน้อย เมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อเข้ามาในบ้านที่ถูกจัดเตรียมไว้ จะถูกบังคับให้เล่นการพนันกำถั่วจนเสียเงินจำนวนมาก จากนั้นจะนำผู้เสียหายไปทิ้งไว้ในพื้นที่อื่นก่อนแยกย้ายกันหลบหนี โดยผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้ก่อเหตุล่อลวงผู้เสียหายลักษณะนี้มากว่า สิบ ปี และเคยได้เงินมากที่สุดในการหลอกลวงแต่ละครั้งถึง สาม ล้านบาท โดยจะตระเวนก่อเหตุทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ขณะที่ตำรวจเตรียมขยายผลเพิ่มเติมเนื่องจากสืบทราบว่ายังมีผู้ร่วมขบวนการอีกกว่า หนึ่งร้อย ราย และมีผู้เสียหายอีกเป็นจำนวนมากค่ะ